เป็น แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะเป็นคนที่เป็นแบบ เออ ใจร้อน อยากได้อะไรต้องได้ อยากรู้คำตอบในสิ่งสิ่งนี้จะต้องได้รู้ เดี๋ยวนั้น ขณะนั้น ช้าไปกว่านี้ไม่ได้ รู้สึกใจจะแตก <laughs> ใจร้อน มีความวู่วาม แต่ตอนเนี้ยไม่อะ ในเรื่องราวที่มันไม่สำคัญขนาดนั้นน่ะ ในความหมายคือไม่ใช่เรื่องทำมาหากิน เรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองอ่ะ ก็ต้องปล่อยวางไว้ก่อน เพราะมันไม่สามารถที่จะ control ได้ด้วยตัวเอง คิดได้ ก่อนหน้านั้นคือจะต้อง control ทุกอย่าง มันจะต้องเป็นอย่างนี้สิ มันจะต้องเป็นแบบนั้นสิ ถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือจะต้องจบ นั่นคือการเอาแต่ใจหรือการที่ไม่รู้จักการรอคอยเท่าที่ควร ด้วยไพ่ของคุณเป็น The Emperor แล้ว ตอนนี้รู้แล้ว การรอคอยอ่ะ บางครั้งอ่ะ มันก็เป็นผลดีนะ ทำให้เราได้มีเวลาคิดทบทวนว่า สิ่งไหนควรเลือก สิ่งไหนควรปล่อย ให้เวลานี่แหละ เป็นตัวจัดการ ประกอบกับด้วยช่วงวัยก็มากขึ้น ประสบการณ์ก็เยอะขึ้น เจอเรื่องหนักๆมาก็ไม่น้อย เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยจะไม่เสียเวลา จะใช้เวลาทุกวันทุกนาที ทุกชั่วโมงให้คุ้มค่าที่สุด Page of Coin การเริ่มต้นของคุณน่ะได้เกิดขึ้นแล้ว ในรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่ไม่รีบร้อน แต่ก็ไม่ได้แช่เป็นเรือเกลือขนาดนั้น เพราะคุณเข้าใจว่าตัวคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ดีนั้นกว่าจะเข้ามานั้นน่ะ มันก็จะต้องผ่านการคัดสรร การเลือกสรร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลที่คุณได้วางใจไว้แล้วอะ แม้กระทั่งในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนอะในตัวเอง แล้วก็คิดด้วยว่าคุณเชื่อในเรื่องของรักแท้มีจริง แล้วก็ยังศรัทธาอยู่ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ท้อถอยที่จะคิดต่อไปว่ามีแล้วมันจะต้องเกิดขึ้น และก็วางใจบ้าง ไม่วางใจบ้าง บางครั้งเหมือนกับจะวางใจแล้ว แต่พอมันเงียบนิ่งซะเหลือเกินก็เริ่มหวั่นใจแล้ว หรือเราต้อง manifestor ใหม่ เราจะต้องร้องขอใหม่หรือเปล่า ไม่ต้องถึงกับขนาดนั้นหรอกนะ อืม เอาเวลาไปรีบเร่งทำงานดีกว่า ตรงนั้นวางใจไว้แล้ว เดี๋ยวเขาจัดการให้ คุณก็วางใจในระดับหนึ่ง แต่ลึกๆในใจก็ยังหวั่นใจอยู่ ถ้าวางใจไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วถ้าเกิดมาในวันที่ฉันไม่ได้รู้สึกแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงสิ แต่ก็ไม่อยากคิดถึงภาพนั้นน่ะ คุณก็คิดว่ามันคงจะไม่ยาวนานขนาดจนไร้ซึ่งความต้องการ <laughs> ทีนี้ไปดูเขาคนนั้น หืม เขาเป็นคนที่ เอ่อ มีสัญชาตญาณที่ดี มีเซนส์หรือเป็นสายมูเตลู หรือเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ ที่อ่านใจคนออก อืม ชอบในเรื่องราวของโหราศาสตร์ ชอบในเรื่องราวของจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีเซนส์ดีแล้วก็เซนส์แรง เก็บเงินเก่ง Seven of Coin ขยันทำมาหากินมากๆ เรื่องอื่น ก็ไม่อยากสนใจขนาดนั้น เรื่องชาวบ้านเหรอไปให้ไกลๆ อยากรู้ป่ะ ไม่อยากรู้ แล้วก็ไม่อยากได้ยินอีกต่างหาก แต่ถ้าในเรื่องราวของฝากเงินธนาคารไหนได้ดอกเท่าไหร่ เอ่อ ประกันชีวิตแบบได้ดอกเบี้ยเยอะๆแบบ ที่มันก้าวกระโดดได้ยิ่งดี คิดแบบนั้นในการเก็บเงิน เขาจะค้ำเข่งมากเห็นปะ ไพ่ judgment แต่เขาก็คิดแหละ คล้ายๆกับคุณอะเชื่อในเรื่องราวของจิตวิญญาณ ในเรื่องของรักแท้ มันจะต้องเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะไพ่คำเนี้ย คำว่า judgment อะ การรอคอยในสิ่งที่ใช่ในวันเวลาที่ใช่ เหมือนคุณกับเขาได้เจอกันแล้วนะ แต่อาจจะขึ้นอยู่กับในเรื่องราวของบุญและกรรม ว่าจะได้ไปต่อกันหรือเปล่า มีความเชื่อมโยงกันด้วย Two of Cups มาตั้งแต่หัววัน คุณและเขาเนี่ยมีในเรื่องราวของความรักที่อยู่ในใจ คิดว่าจะต้องได้เจอเนื้อคู่ เนื้อคู่จะต้องเกิดขึ้น Judgment Two of Cups เนื้อคู่จากอดีตชาติ เนื้อคู่ คนที่คู่ควรจะมาในเวลาอันควร นี่ และเขารู้สึกยังไงกับคุณ The Lover เฮ้ย ทำไมมาแต่หัววันอีกแล้ว The Lover ขอขยาย The Sun อีก นั่นแสดงว่าในช่วงเวลาที่เขาเจอคุณตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่าเขาอะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรก แต่เขายังไม่ได้แสดงอาการขนาดนั้น แต่รู้ในใจว่าเฮ้ยถูกใจอ่ะ สไตล์นี้เลย ก็ไม่ได้มีสเปคขนาดนั้น แต่พอเจอแล้วคุยแล้ว รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกชอบไปก่อนนะ ตรงเนี้ย นางฟ้าเขาให้แล้ว แต่ The Lover ตรงเนี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆหรอก เป็นขั้นชอบ ชอบตั้งแต่แรกเจอ ประทับใจตั้งแต่แรกเห็นในการพูดคุยกัน คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการปรึกษากันในเรื่องของหน้าที่การงาน การบอกทาง หรือการที่ต่างคนต่าง เอ่อ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน การพูดคุยแบบคนรู้จักก็ได้ แต่อันเนี้ยน่าจะมีในเรื่องของการได้พูดคุยกันแล้ว บางคนก็ หกเดือนขึ้นไปหรือมากกว่านั้นก็ได้ หกปีดีดักก็ยังมี หรือ ได้พูดคุยกันแล้วนั่นแหละ อ่ะ เรื่องเวลาไม่อยากจะไปฟิก เกิดการเริ่มต้นในใจเขา The Fool เริ่มต้นว่าอะไรอะ เริ่มต้นว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เขาเคยพังพินาศมาแล้ว <laughs> The Tower ในเรื่องราวของความรัก ไม่อยากจะคิดแล้วความรักคนอื่นดีอ่ะ แต่ตัวเขาอ่ะมันไม่ดี มันเกิดในเรื่องของการเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วก็แขวนนวมไปแล้ว ความรักอ่ะ ไม่อยากที่จะมีละ ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าอยากอยู่คนเดียว แต่เขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะ การทำอะไรของเขาอ่ะ จะมีความมีระเบียบออกไปในแนวแบบคุณครู <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึก เฮ้ย ที่เราเคยพูดว่าเราไม่อยากมีใครแล้วอ่ะ เราไม่อยากมีความรักแล้วอ่ะ อาจจะใช้ในเวนี้ไม่ได้ละ เพราะเขาเริ่มรู้สึกกับคุณมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ ออกแนวเป็นแบบยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ เพราะอะไรอ่ะ The World การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การเจอกันเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณไปเติมเต็มเขาได้ แล้วเขาก็มองว่าโลกใบนี้ยังมีคนดีๆที่เหมาะสมกับเขายังอยู่ตรงนี้ยังได้พบได้เจอกันอีกหรอ จนเขาหมดหวังไปแล้วเนี่ย อืม The Hangman เขาก็กลับมาทบทวนแหละ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาสมควรที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมอ่ะ เพราะใจของเขาอ่ะปรารถนามากๆ Ten of Cups เออ เขาชอบคุณน่ะ เยอะเลยนะ เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะน่าจะไปกันได้เนี่ย ในทิศทางที่ได้สานต่อกัน พูดคุยกัน เรียนรู้กัน ไม่แต่เฉพาะยามทุกข์นะ ยามสุขก็ด้วย มันก็ต้องอยู่แล้วป่ะ <laughs> หรือแพนพูดสลับกัน เออ และเขาก็ อ่ะ ตัดบทมาที่การทำงาน การทำงานของเขาก็เริ่มมี passion มากขึ้น จากแต่ก่อนก็คิดว่าทำงานเก็บเงินนอนอยู่บ้าน วนเวียนมันอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ไม่แล้ว มันจะต้องมีสามถ้วยงานรื่นเริงนะ งานเฉลิมฉลอง การได้พบเจอกันดินเนอร์ทานข้าว การได้มีความสุข <laughs> มาอีกแล้ว The Lover สำหรับนี้มี The Lover สองอันนะ นะ อันนี้แหวนแลกใจนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปจูบกัน ก็คือการให้คำมั่นสัญญา อืม มันจะต้องเกิดขึ้น จะต้องมีสักขีพยาน จะต้องมีนางฟ้า เขามีจิตใต้สำนึกลึกนึกในใจว่าตัวเขาอะ จะต้องมีวันนั้นอีกครั้งหนึ่ง จากที่เคยหมดหวังไว้แล้ว พอยิ่งรู้จักคุณเขาก็ยิ่งมองเห็นทิศทางของตัวเองได้มากขึ้น จากแต่ก่อนไม่รู้ ทำงานก็แค่ทำไปหมดปีหนึ่งก็หมดไป เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ แต่ตอนนี้รู้จักการเก็บออม การอยากมีอนาคต การอยากมีเงิน อยากทำอะไรมากขึ้น ในรูปแบบของการสร้างอนาคตแล้วก็ครอบครัว สิบดาบ เขาไม่ได้กลัวแล้ว เขาลุกขึ้นมาแล้ว ด้วย พลังอำนาจของตัวคุณ <laughs> ที่ไปสร้างให้เขาเกิดจิตวิญญาณของการตื่นรู้ในระดับหนึ่งว่า คนรักที่ดี มันคือบรรยากาศของการ ที่เข้ามาแล้วทำให้เขาอยากที่จะรักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้น อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดี มากขึ้น เขาน่าจะ รู้อะไรบางอย่าง และอารมณ์ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั่นก็คือยิ่งคุยยิ่งรู้สึกผูกพัน ยิ่งคุยยิ่งใช่ เหมือนกับเราเคยได้รู้จักกันเมื่อเนิ่นนานมาแล้วอะ เคยอยู่บ้านหลังเดียวกัน เคยใช้เวลาร่วมกัน มีลูกมีเต้าหรืออะไรอะ เขามองได้เห็นถึงภาพนั้นหรือความรู้สึก มันคลับคล้ายคลับคลา Justice แล้วก็ The Star คุณเข้ามาพร้อมกับความชัดเจน และ The Star คุณเข้ามาพร้อมกับความหวังให้กับเขา คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่สลับซับซ้อนอะไรนะ ตรงๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดี ทำให้เขาได้รู้สึกว่าความรักมันไม่ควรจะซับซ้อน ความรักมันควรที่จะต้องเป็นอะไรที่เยือกเย็น แล้วก็สบาย ไม่ใช่เร่าร้อนแบบ The Tower แบบนั้น อืม คุณสร้างความหวังให้กับเขามากๆเลย คนคนนี้แต่ก่อนเนี้ยเขามีแต่ความทุกข์นะ สามดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ จมปักอยู่กันเรื่องของความผิดหวัง การโดนถูกทำร้าย การถูกทิ่มแทง ตัวคุณ ไม่เคยส่งพลังงานแบบนั้น หรือทำอะไรให้เขาได้กลัว แต่เขากลับมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เขารู้สึกว่าเขาควรจะต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วแหละ ที่จะต้องทำให้ตัวคุณและเขาอ่ะ ได้เกิดในเรื่องราวของการผูกมัด หรือการแสดงออกซึ่งความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ตัวคุณน่ะอาจจะถูกคนอื่นนำพาไป และเขาก็จะไม่มีวันได้พบได้เจอคุณอีก มันเกิดในเรื่องราวของความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในจิตใจของเขาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้ามีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับเขาเยอะนะ แต่เขาก็ไม่ได้รับ เขาไม่ได้ถูกใจ และเขาก็มองว่าตัวคุณน่ะก็แปลกตรงที่ว่าไม่เคยเข้าหาเขาก่อน อืม ตัวคุณที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องเข้าหาเขา มันเป็นเพราะว่าคุณมองว่าเขาอะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ เนี่ย ไพ่ไนท์ถือไม้เนี่ยนะ มีเสน่ห์จนกระทั่งว่าคุณไม่อยากจะเชื่อว่าเขาอะจะไม่มีคนในใจ คนที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนด้วยหรอกเหรอ มันก็ถูกนะที่คุณคิดอะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ตรงที่ว่าเขาจบกันไปแล้ว เขาก็เลยหันมาโฟกัสในการทำงานมากขึ้น เขาอยากลืมอดีต อดีตที่ทำร้ายเขา อดีตที่ทำให้เขาฝันร้ายมาโดยตลอด เขาหันหลังให้แล้วนะ ถ้าคุณกังวลใจว่าในเรื่องราวของคนเก่าหรืออะไรเนี่ย ยังคงที่จะกลับมา ไม่มี คนคนนี้ถ้าตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจเลยจะไม่หันหลังกลับ มีแต่อนาคตข้างหน้าสี่ไม้ การที่ได้แต่งงานอยู่บ้านเดียวกัน ใช้เวลาร่วมกันเป็นคนรัก เป็นเนื้อคู่ เป็นโซเมท คุณไม่เข้าหาเนี่ยแหละ ที่ทำให้เขาเห็นคุณค่าของคุณ ที่คุณไม่เข้าหาด้วยเหตุผลเมื่อกี้อย่างที่บอก คุณไม่อยากที่จะไปแย่ง <laughs> แย่งชิงกับใคร เขาดูดีขนาดนั้นน่ะ แย่งชิงไม่หรอก เพราะรู้ว่าถึงไปแย่งก็อาจจะแพ้ และจริงๆนิสัยคุณก็ไม่ต้องการถึงกับขนาดนั้นน่ะ ถ้าจะชอบก็ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าจะใช่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมันก็ใช่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปแย่ง เนี่ยแหละ เลยทำให้เขาถูกใจคุณมากๆ คุณไม่เคยตาม คุณไม่เคยไล่ล่า คุณไม่เคยไปแย่งเขากับใคร เขาไม่ต้องมานั่งปวดหัวที่จะต้องเลือกหรืออะไร ไพ่ Temperance เพราะเขาได้เอาถ้วยเนี้ย มอบให้กับคุณแล้ว เยอะไหมล่ะ King of Cup เนี่ย ถ้ามีร้อยก็เกือบเต็มแล้วแหละ จะบอกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เวอร์ไปนะ เพราะคุณและเขาอาจจะยังเรียนรู้กันไม่เพียงพอ แต่ไพ่ The Magician เนี่ยบ่งบอกได้ว่า คุณและเขาเนี่ยอาจจะคุยกันน้อย ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่คุณสองคนเชื่อมโยงกันทางด้านจิตวิญญาณ เข้าใจกันได้ลึกซึ้งแม้จะคุยกันน้อยหรือแทบไม่ได้เจอตัวจริงกันก็เถอะ คุณก็กังวลใจเหมือนกันแหละว่าถ้าคุณรู้สึกกับเขาได้มากในระดับแบบ ห้าดี แบบเนี้ย คุณกลัวว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ไปต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณกลัวจะต้องเสียใจ เพราะมันเริ่มต้นได้ดี ก็เลยพยายามที่จะทำยังไง มองว่าเขาอะคงไม่ได้สนใจเรา เราไม่ได้มีอะไรที่จะไปดึงดูดเขาได้ถึงกับขนาดนั้น พยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองว่า เรา ไม่ใช่คนสำคัญของเขาหรอก แต่คุณรู้ไหมยิ่งคุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันยิ่งทำให้ตัวเขาอะ มองเห็นความสำคัญของคุณได้มากขึ้น เพราะว่าคุณน่ะไม่ได้ตามเขาไง และพลังงานของคุณน่ะ ก็ไม่ได้วิ่ง คิดถึงแต่เขาถึงกับขนาดนั้น เพราะคุณก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่ในใจ เพราะเห็นคุณค่าของตัวเองอีกต่างหาก รู้คุณค่าว่า ถ้าเราไม่ได้เด่นขนาดนั้น เราไม่ได้ถูกใจเขาขนาดนั้น เราควรจะต้องไปต่อกับอนาคตของเราน่าจะดีกว่า ก็เลยทำให้ยิ่งเป็นพลังงานของแรงดึงดูดสองเหรียญ ที่จักรวาลเนี่ยเขาให้มาแล้วแหละว่าคุณและเขาเนี่ยมีความเป็นคู่กันคือโซเมท แต่ที่เหลือ ก็จะต้องร่วมกันทำงานระหว่างเขากับคุณด้วย ประกอบกัน มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่มีการ manifest ว่าขอให้เจอคนที่ใช่ ในวันเวลาที่ใช่ เป็นเนื้อคู่แท้ๆเลย คู่แท้เลยอะ เนี่ย และตอนนี้เขาก็รู้สึก สงสัย แต่น้อยกว่าคุณ สงสัยว่าคุณน่ะ รู้สึกแบบเดียวกับเขาหรือเปล่า แต่คุณน่ะสงสัยว่าเขาอะ รู้สึกกับคุณเหมือนกับที่คุณรู้สึกกับเขาหรือเปล่า มันก็คล้ายๆกันป่ะ ต่างคนก็ต่างรู้สึก แต่เขาอะมั่นใจว่า คุณเป็นคนที่ใช่ของเขาแล้วอะ เขาชอบคุณ ก่อนที่คุณจะรู้สึกตัวซะด้วยซ้ำ อืม เพราะตัวเขาอะเป็นคนเก็บอาการเก่ง คุณเลยมองไม่ออก ว่าเขารู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเจอ และยิ่งคุยคุณก็ยิ่งเด่นขึ้นมา เด่นขึ้นมาในใจเขาเรื่อยๆ เป็นถึง The Empress เนี่ย แล้วก็ไพ่ Victory คุณสองคนอ่ะ จะได้สานสัมพันธ์กันนะ อีกไม่นานเนี่ย มันเป็นในเรื่องราวของ เซนส์แล้วก็ความรู้สึกที่เชื่อมโยงกัน The Moon คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่มันคือเรื่องจริง คุณมีผลต่อความรู้สึกของเขาค่อนข้างมาก เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ เขาตีกันในหัวมาหลายรอบแล้วแหละ ว่าคุณน่ะ ใช่หรือไม่ใช่ แต่สุดท้ายอ่ะ ก็ได้คำตอบว่าใช่ นี่ไพ่เดทคือความจริงจังนะ อืม ยิ่งคุยกับคุณ เขายิ่งได้ รับรู้ความเป็นคุณมากขึ้น ทัศนคติ คำพูดของคุณ ไพ่พระมันออกมาในแนวบวก แล้วก็ดี ต่อเขา คุณเป็นห่วงเป็นใยเขา ไม่ได้หวังผล ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไป คุณก็ให้ คุณไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่เขาอยากไปต่อกับคุณ ในรูปแบบของ การใช้ชีวิตร่วมกัน อืม เขาเคยกลัวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตอนนี้เขาไม่กลัวแล้ว เขาจะเดินหน้า เขาจะอยู่ไม่ได้ ถ้าเขาไม่บอกอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ เขาคิดเรื่องนี้มานานแล้ว เวลาเขานอนอ่ะ เขาจะกังวลใจเยอะ เขาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เพราะคุณเป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ในชีวิตของเขา แต่ก่อนไม่มีก็อยู่ได้ แต่พอได้รู้จักแล้ว ขาดไม่ได้ ถ้าขาดแล้วเดี๋ยวเขาจะนอนไม่หลับ เขาจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง <laughs> คืออาการคิดถึง แบบขั้น รุนแรงอะไรแบบนั้นนะคะ ไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้านะคะ ก็ยังมีขายอยู่นะ สำหรับละร้อยห้าสิบไม่เสียค่าส่งใกล้หมดละ ไพ่นางฟ้าบอกว่า passion นะ แรงดึงดูดมีซึ่งกันและกันเยอะมาก codependency นี่ไง รู้สึกผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณ คุยกันเยอะ romantic feeling เดี๋ยวจะได้ใช้ของจริงกันแล้ว อะไร ความสัมพันธ์ไง <coughs> เรียนรู้กันมากขึ้น เรื่องเก่าๆจบลงหมดไม่เหลือ เข้ามาคราวนี้เร็ว มีสถานะ แล้วไปต่อกันแบบไม่เสียเวลากันแล้ว เพราะเสียเวลากันมาเยอะแล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคุณเป็นคนดี คุณควรได้รับความรักที่ดีๆ อีกไม่นานนี้ เร็วๆนี้ coming soon ไปดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ ไพ่ข้อความจะบอกว่าอย่างไรนะ ไพ่ข้อความจะบอกว่า เอ่อ เขาตกหลุมรักคุณอย่างแน่นอน ก็ตั้งแต่ครั้งแรกไง คุณยังแคร์ยังห่วงใยเขาไหม เขาอยากรู้ อย่างแน่นอน เขารู้สึกแบบนั้น คุณทำให้เขาต้องการทำสิ่งไม่ดีกับคุณอ่ะ เออ เซ็กซ์สิบแปดบวกด้วยแหละ ก็ความรักมันต้องมาพ่วงกัน เขาต้องการคุณมาก เขาเสียทุกอย่างไปหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นเขาคิดเยอะ ใช้เวลาฝึกฝนตัวเองอยู่เพื่อเข้าหาคุณน่ะ เขาไม่เคยทำแบบนี้กับใครไง ใช่เลย ตอนเนี้ยเขากำลังที่จะฝึกฝน เขาคิดว่าเราควรจะดูคนอื่นบ้าง ก่อนหน้านั้นเขามีตัวเลือก เขากลัวเกินกว่าที่จะพูด แต่คราวนี้เขาจะพูดแล้วนะ เขาต้องการคุณ ใช่ เพราะเขาสามารถปกป้องคุณได้ เอาตัวอักษรมาดู ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องมีตัวอะไรบ้าง O Auckland นะคะ G Google V Voice A อเมริกา F ฟ้า B Boy N Norway L London Z Zero Q สิบนะคะ K Kingdom United R รัสเซีย X-ray H ฮ่องกง P โปแลนด์นะคะ อืม เอาไพ่อันนี้มาดูกันนะคะ ไพ่เกี่ยวข้องกับความรักนี่แหละ ไพ่บอกว่า เออ อันเนี้ยมันเป็นในเรื่องราวของความคิดจากจิตวิญญาณ ระหว่างคุณกับเขาเชื่อมโยงกัน อืม มันคือเรื่องจริงที่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ร่วมกัน ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็เหอะ Happiness มีความสุขนะคะ Honesty Honesty นะ อ่า อีกใบหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์จะต้องเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอน ไปดูช่วงเวลาที่สำคัญระหว่างคุณกับเขามีเวลาไหนบ้างนะคะ เลขสอง นับจากนี้ สองชั่วโมง สองวัน สองสัปดาห์ หรือวันที่สองของเดือน เลขสี่ นับจากนี้ สี่ชั่วโมง สี่วัน สี่สัปดาห์ หรือวันที่สี่ของเดือน เลขหก นับจากนี้ หกวัน หกชั่วโมง หกสัปดาห์ หรือวันที่หกของเดือนนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สมัครสมา <laughs> สมัครเป็นสมาชิกนะคะ ได้ถวายดอกบัวกับพระแม่รัศมีนะคะ หรือจะโอนผ่านบัญชี panlovetarot ก็ได้นะคะ ได้สองช่องทาง ดูโฆษณาไม่กดข้าม ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ แล้วก็ใต้สำรับ ไม่ใช่ใต้สำรับ ใต้ description ด้านล่าง หรือใต้คลิปเนี่ย จะมีโฆษณาก็ปักตะกร้าไว้นะคะ สินค้าสามารถเลือกได้ ก็ทุกรายได้ทุกช่องทาง ก็นำมาหักแล้วก็ไปทำบุญ ทุกคนมีส่วนได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญเหมือนกัน คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย